โอ ละนอ พระคุณเอ๋ย ละแม่นว่าได้ได้แม่นว่าได้ได้สาธุเด้อข้าขอย่อมือดอมเมื่อเราพระรมก่อนก็สิว่าสารทุนเดออลังสัมมาอุปพุทธแก่นไทยจอมเอกาโตพุทพุทโธธัมโมปสังโฆย่อไปสาลทุสาสาลทุเดอ ทุเดอผู้ขายอมือไหว เมื่อไหวแก่พระคุณทุกขายามผู้ข้าบรรยายให้เป็นมนต์กุมห้องกระบอมเก่าอยู่สูงเจ็ดมัดมุงกับหมายละมุงบาลำแต่เชิญมาเลี่ยมงำซอยป่องผู้นำปองนำปองให้สมองของข้าหัวปัญญานี่ไหลเหลือสารทุนเด้อก็สิเขียนคุมลงให้กะละไว้กะมีสาธุเด้อในมือนี้หมอลำดีกันแข่งในมือนี้หมอลำดีกันแข่งงาผู้ข้าแสดงให้เป็นเครือของน้อง ของน้องประคองไว้ยาดีองค์เอกสีตาสองสะพันอยู่ขอที่บนมาสู่สุขใจย้ำรองพวกพี่น้องมาฟังลำดุยดังคุณพ่อแม่โบราณให้นำน้องรับสากุณนาคาที่เนาโยบาดาล กุณนาคาที่เนาโยบาดาลเขาสิหันทำลายใส่เม็ดบ่มีไก่คุณนันเดอคุณพนังละนาไทย นาไทยสืบว่าแม่ธรณีจงมาเป็นสักขีขอบกายในดินดาวดินดาวเจ้าเอาเจ้าเจ้าเอาเจ้าคัดบ่อแค้นเจ้าลิงเจ้าเอาเจ้าคัดบ่อแค้นเจ้าลิงยำข้าลำให้ปันดังคือเป่งเป่ง เป่งเป่งบ่มีรอยบังเขาเอาเด้อพ่อพระคุณโนบ่หลวง เอาเด้อแม่พระคุณโนบ่หลวงคุณพ่อหลงใจกว้างให้นำลองเรียบงำนำดอกไม้ละปูซาประจำคุณครูบาอาจารย์สอนปฏิสประมาทปางทางลำนี้กับมันลำบากเหลือแสนแม่นบ่มีอาจารย์บ่เก่งใดเป็นลำจำเอาไว้คุณครูบาผู้สอนสั่งจำเอาไว้คุณครูบาผู้สอนสั่งย้อนว่าคุณคุณทางกันทางไม่แก้วทางผิดตกข้างให้นำมาย้อนใส่ผิดตกข้างให้นำมาย้อนใส่สมองใสและเลี้ยวยามไฟอ่อสมบาบูรพาทั้งป่าหงเอินยามสดินเวหาสเดลายคนยองจ้องแล้วจ้องให้มองมาลิงลำจ้องแล้วจ้องให้มองมาลิงลำโคนผู้ฟังทุกข้าไปสู้ไปกาแดงยาแดงสู้ไปกาแดงสีหน้านวลหวนหวนลงก่อนสันเด
ไปวิไลวันขึ้นห้านเอ้ยอันนี้ คุณรอดแล้วก้อนหมู มามาลูกมา ให้พี่
ตัวตึงมาแล้ว
เออ ไปวราพ้นก่อนวราพ้นไปไหว้ร่ำไหว้ออยคู่ ก็ คุณหนูมาคันนี้เดี๋ยวจะให้ คันนี้ลูกเดี๋ยวมา
เอามาใกล้ปู่ลูก
ขันเทียนมาดับกันเลยเด้อเทียน
จ้ะ
ไปแล้ว
ดับเลยเนาะค่ะพ่อ
นะ
ดับเทียนเลยก็ได้
เอาแขนมาเร็วผูกแขนให้ มึงจะคือบักแม็กเลยเด้อ
ไม่ต้องเอาออกลูกเดี๋ยวมันก็ลบ
ทายาทอสูรบ่ลูก
เดี๋ยวมันจะลบไปเอง
ทายาทอสูร ครับ
นะ ของคนนี้เธอไปลูกไปข้างนอกได้ พี่มีน้องมีตังมา
ตัวเล็ก
โอ้โห
คือบ่ ไม่ได้บอกอะไรพี่ลูกกองเอา
เอาผูกแขนมีการค่าเราเดี๋ยวไปล่ำ
โอ้ยถ้าเอาลูกไปไว้ลูกตีท่านไปแล้วสาวหน่อยแล้วเนาะ
เอาลูกไส้ไปเรียกเลยค่ะ
มาบ่ล่ะ มาบ่
ไม่มา มันดื้อแล้ว
กิน ละ
พ่อก็ไม่ได้เอาค่าครูเอาอ๋อจริงๆค่าครูไม่ได้บังคับว่าจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม
รายงานเนื้อรายงานตัวกับพี่กับน้องนะครับพี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกสุขุสุคนนะครับพร้อมด้วยนะครับศิลปินหมอลำนะครับลูกศิษย์ของคุณพ่อลุงบุรพาฟ้าหงส์เหิรครับกอบวราพลบุรพานะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์ของคุณพ่อลุงบุรพาคือกันนะครับขออนุญาต ล่ำถวายเสียงนะครับสู่พ่อสู่แม่สู่พี่สู่น้องสู่ ครับคุณครูบาอาจารย์ครับผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาลองวิชาล่ำให้แก่วราพลบุรพาได้เป็นหมอลำสิ่งหมอลำก่อนสุมความมุ่งมา่ปรารถนาครับนั่นก็คือคุณพ่อลุงบุรพาครับคุณแม่วัชราพรสมสุขครับยกใส่เก่าทอดหัวไว้กันละกันครับ โอ โอละนอ เอาละว่าสาธุสาธุสาธุ พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง แล้วว่ากุกุสันโธโกนาคมโนกัสสโปโคตโม คุณพระศรีอริยเมตโยให้พุทโธบังละอัง ให้ธรรมังบังละอาตูผู้ขาอยู่กลาง คุณพระสงฆ์ให้อยู่เก่าพร้อมเจ้าแม่ธรณี กันไพลีมาลาคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ คุณแก้วสามประการจงมาปกมาบังจงมากัง จงมาเลื่อม หมอลำ ไหว โอ้ ละนอ ละนวล เอ๋ย
ใหญ่เกิน
เอาเส้นนี้ยาว
ละแม่นว่า นอนางสาธุเด้อกสิยกมือไหว มือไหวคุณครูผู้สอนสั่งอย่าได้บิดผาดพังยามขลองโอลำออดเดือดลำถวายพรคุณครูขอให้น้ำสู่สักจองจงคงไว้สะมองไว้ได้อยู่ปิวไปปลอดโปร่งให้คนหลงอ่อนน้อม อ่อนน้อมขยอมแผ่สู่ทางทุกสิ่งบางยามอูโอละน้อย คงหลงแจงข้าแสดงปาดเปืองปาดเปืองเรื่องคำวัฒาทุกจังหวะเอกทาลำบฟอนบอนโหให้ซอยอยู่ในระหว่างการลำควรมาทำไตรลักษณ์ให้ซอยผมเข้ามีให้เสียงดีดังก้องให้เสียงดีดังก้องอย่าล้ำวีวอนให้ไม่วัชราเพื่อมันยืมเทียนเนี่ยคา ขยำลองโอลำพอบอกย้ำสิทธิ์แม่วัชราพรขอบอกย้ำสิทธิ์แม่วัชราพรลำก่อนใดบ่เคยข้าเขาสามาดนแล้วแนวคนกาผ้าที่กาแกงแนวคนกาผ้าที่กาแกงขอให้แข็งขึ้นได้คู่ข้าซอยปองซอยปองให้คู่ข้าซอยปอง ส่งตื่นเนี่ยได้ย่ายไผ่
งานหลายกระดอยยังตื่นอยู่ ยาวไป แม่นว่าเดี๋ยวนี้ข้าก็ย่อมือไว้ถวายคู่บททุกอย่างคุณอาจารย์ก็ถือยกใส่ก็ถวายไว้ที่สูงแม่นจังใดก็ให้ทุงใจขับปัญญาไว้ใส่ป่องพระตะของบัดแบบพระไตเจ้าในสามทุกตีกรรมหลิงละไม่นำดูให้มาสู้มาสะโพเลียมนำกำไว้คำใดค้างหลงลึกไว้พาบาปัญญาไหลจังนำขย่อยหลังเดิมอินตาไทยพายบนลิงโลกอันที่ความทุกโศกแค่ไหนมีเดียดนอนเดี๋ยวข้าแข็งวางใจถึงจังใดก็ให้ลูกรับได้ รับได้หลายอย่างมองเห็นเป็นนางองค์ราชพยอดทำจำหูคุณครูเขาถวายเอาทุกทีเท่านี้นักน้ำไผ่ไต่ใส่กันบาให้แปดด้านลอยอย่างดินสุดทางองค์พญาขุดหนักแลแป้ผืนคุณ รับขึ้นในบ้านเราก็ตั้งออกหมู่เขาบ้าเขาซอยให้สาธุด้วยครับผมยกมือไหว้จะได้กล่าวว่อนนบบ่ได้คิดคำได้ประมาทคุณไต่แก้วแนวใดอยู่กับสนใจยากกิ่งขอให้ลิงลำคามาตรวจใส่ต่างทุกสิ่งข้างความเก่าเศร้าโดนขอให้คนมาโฮมใส่ใจจำไว้ไผ่ฟังข้าเบิดขึ้นอย่าเมื่อยาได้เมื่อหอดบานลืมแจ้งสู่คนอหมู่ตนอกออกขอขังขอให้ฟงควันหลงสู่ภายให้สินให้ผู้ สาวเด้อละแม่นหลงสิ้น หลงสิ้นเปียไก่ไงยางบักขึ้นลีกระสะดุงเสียงตาหน่อยคอยเลี้ยวที่นั่นละที่ได้มันลดเลี้ยว ลดเลี้ยวไก่ห่างทั้งทำขอให้มาน้ำสุกระปองทางขนเบาทางเขานันดาซับแปะแก่จดยาได้ลดบงพองกับปองเข้าใส่กันทุกสิ่งสันอ้อปองความหมายตะกังทองคำแก่นบัวหล่อแนมน้ำขาคุณกูเท่าคุณเยาว่ามวนคุณกูเท่าละคุณเยาว่ามวนขอส่วนส่วนบัวออขอส่วนส่วนบัวออมาพร้อมพำเสียงพำเสียงมาพร้อมพำเสียง เอาบางหันเป็นหมอลำพวกกระเทินเป็นทึ่งตลกทึ่งหมอลำน้ำสกุลกับว่าไหผีพนาขึ้นซื้อว่าย่ายไผ่ ส่วนอำเภออยู่ได้สู่อำเภอกำมะลาใสขึ้นจังหวัดวากาฬสินธุ์บัดนี้พี่น้องมาฟังหมอลำทางนี้เป็นหมอลำโอหังโอหังแนวไหนวตีเพิ่นอยู่จังหวัดยโสธร อำนาจเจริญ เพราะว่าอย่างวัตีบังหันยโสธรล่ำไปแล้วเนี่ยมันติดกันเนาะพี่น้องเนาะก็สิว่ายโสธรบ่เป็นหยังดอกวัตีพอมันอยู่บ้านยโสธรพอดีมันมีพอหลายคน แม่มันกับข่อยนี่ก็สิคือกันนะ <laughs> เอาแซกโกสินไส้ ปุยวง นามสกุลปุยวงก็สิเหลือแต่มึงผู้เดียวสำหรับกูวงส่ง
ขอบคุณเยไผ่ครับสวัสดีพี่น้องชาวบ้านเฮาครับโกสินชัยไปวงครับผู้เบาอำนาจเจริญครับวันนี้ลูกศิษย์ลูกหาครับคุณพ่อโล่งครับอ่ะครับไปอ่อนย่อครูนะครับ เสียงมาใหญ่เถอะ เอาละเนาะ แล้วเราว่าสาธุ ท่านสาธุสาธุ ขอให้ผมบรรลุในฝ่ายทั้งลำ พร้อมคุณสินคุณธรรม4,800คุณประเสริฐนั่นคือเพิ่นองค์พระสัทธา คุณของพ่อบิดานั้นมีมา21คุณของแม่มารดานั้นมีมา12คุณอาจารย์สายทองผู้พระธรรมพระแต่ง หมายทั้งเบิดทุกแห่งหมอเฒ่าเจ้าหลวง โยในสวงโลกาเทวดาทั้งหลาย
มาซอยสาเร็วไว้ ยาสุได้ตกต่ำ ยามลำ รอ โอ้ยละนอ นอคุณเอ๋ย ละแม่นว่าคุณนายก็กราบบ่ายสากลหัวที่แล้วว่ามีผู้สอนก่อนทำอย่างแท้หมอลำนี้ต้องมีผู้สอนสั่งที่เหตุยังสุเรื่องคือดำดังกันมือนี้นั้นผมสิกาวอนหาขอบูชาบุญคุณเกื้อกุลผมใหม่ในวันนี้สิมีกันลองแล้วว่าแล้วได้ดีขึ้นเลื่อนเขาย้ำผมเบาแผ่ปันบาลียาสุมีแนวคาเลียนปั่นคงหลอกขอวันบ่ายบิดาพ่อแม่ผู้พ้นบังเกิดเก้าผมได้ใหญ่มาอีกหนึ่งอาคุณพ่อครูสอนคืออาจารย์สายทองผู้เคยสอนสี่มีความรู้ผู้สอนก่อนแต่งผลดัดแปลงเสียงให้ผมได้โด่งดังขอให้ท่านโปรดอยู่สุขีเพิ่นมีความสุขเลื่อนพ้นทั้งไทยขอวันบ่ายมาเด้อมาซอยอยากให้ศีลผู้น้อยเสียเปรียบแก่เขาทั้งบ่เท่าเจ้าแม่ธรณีคุณภาษีไตรรัตน์ซอยสู้ผมไว้กับคุณไทยเทมาตกแห่งผู้ไม่เด็ดเด็ดกามาทั้งลำแยงลำสอดแจงอย่าสิลอยทั้งเสียงไอ้สำเนียงมีบอนปูฟังลงเกิดมาเด้อท่านเทวดาป่าย้อนประดมก่อนสะอื่นก็เชิญท่านด่วนลงคงเขตไทยเทวโลกทั้งมวลพระอิศวรนาลายเบกลายนแอวเทวทั้งไตมาร่วมเจ้าผู้มาสอยสู้ผู้ข้ายำลองโอลำไว้ทุกคำไทยแผ่นบาดาลทั้งวิญญาณอาลักหลอกคงคุมเวรเย็นเยียงไกลปลุกใจถูกเมื่อในขณะมือนี้ประจันโตแห่งอ่อนทุกรอบล้อมออกปองสาลิกาทั้งคาถาลิ้นทองซอยป่องผมใบในหัวข้อธรรมขันแปดเงินบนุ่มก่อนสะอื่นให้ลงเกิดดังมองขอนอบน้อมกงกราบวันทาปูชนียานันสู่อันเบิดเพียงเสียงลำข้าให้ไหลมายาวๆเสียงลำข้าให้ไหลมายาวๆผู้สาวลงได้พรยามาลงใส่แขนเรียบเล่นแควนในโลกโลกาคุณครูบาอาจารย์สู่แนววนพร้อมมานำล้อมนำมาลองเอวมานำล้อมยามาลำมาลองเอวสมองใส่รังแก้วแววขึ้นเลื่อนเขา เลื่อนเขาแววขึ้นเลื่อนเขาเสียนานวลแก่นบนใบก่อนเท่านั้น เสียงปรบมือสดๆนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องครับเสียงปรบมือครับอ่ะเรียนเชิญศิลปินท่านต่อไปครับ
ให้วิไลวันขึ้นเลย
คุณพี่วิไลวรรณครับ